นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง บอกมือลาแล้วก็สิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ลำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อ ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่จืดจางไป ถึงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รับมาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบา ในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป
ขอเสียงปรบมือกับฤทธิ์เดอะสตาร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอโอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น่ารัก
นี่เลย
สวัสดีครับ
มากๆเลยสวัสดีค่
พี่ฤทธิ์ขอโทษนะคะขอโท
สวัสดีฮะ
ะ
ษนะคะ
โอ้
อ๋อค่ะ
ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
คุณคะ
นี่เลยพี่ฤทธิ์เหงื่อออกค่ะ
ลงไปข้างล่างจะเจอ
ทำไมฮะ
อะไรนะคะเดี๋ยวเราปิดหน้าออกกัน
อะไรหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะขออะไรล่ะ
ค่ะ ขอ
พี่ฤทธิ์ด้านนี้ขออะไรคะ
ทิชชู่
ขอทิชชู่ครับฝากไปให้น้องเขาด้วยครับครับ
อ๋อฝากให้น้องด้วยโอเค
ฮะ
นี่ค่ะ
น้องจะไปเข้าห้องน้ำต่อหรือเปล่าคะ
<laughs> เล่นไปแล้วมุกนี้
เนี่ย อ๋
อ๋อ
ฮะใช่ฮะ
อ
ไม่ยอมฟังเลย
ฮะ
ฟังแล้วฟัง
ใช
อ๋
แล้ว
่
อยืมมาเล่นต่อครับ
อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณนิดหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วกับ
ได้ครับ
ค่ะ
AIS 3G 2100 นะคะ อยากจะทราบว่าปกติชีวิตประจำวันเนี่ย คุณฤทธิ์เล่นอินเทอร์เน็ตบ่อยไหมคะ
โอ้โห
บนมือถือ
บนมือถือต้องบอกว่าคือแทบจะเป็นตอนนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว
ต้องบอกว่า
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยการสื่อสารติดต่อกันระหว่างแต่ละบุคคลเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็ติดต่อระหว่างเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ของฤทธิ์เนี่ยก็คือที่ได้ใช้บ่อยคือติดต่อระหว่างฤทธิ์แล้วก็แฟนคลับของฤทธิ์นี่แหละ
นี
เล่น IG
่ เนาะ
ค่ะ
เล่นทวิตเตอร์เวลา
ค่ะ
ค่ะ
เขาถ่ายรูปไปแอบส่องรูปที่เขาถ่ายมา
เออ มีไปแอบ
ใช่
แล้วก็ต้องเข้าไป
ส่องด้วย
ใช่
ดู
ใช่ก็แอบส่องในมือถือนี่แหละหรือว่าไปดูคลิปวิดีโอตัวเองที่แบบสมมติว่าโชว์วันนี้เป็นยังไงบ้างก็ต้องเข้าไปดูใช่เพราะว่าสำคัญมากแล้วแบบว่าถ้าแบบเน็ตช้าๆก็ไม่ไหวนะ
ค่ะ อ๋อ
เออ ไม่ไหว
ใช่ไหมฮะ
อารมณ์เสียใช่ไหมคะ
ใช่นะครับก็คือต้องแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนิดนึง
ค่ะ
อย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยลิศต้องบอกว่าประทับใจแน่นอนรู้สึกยังไงกับ AIS 3G 2100 คะ
ครับก็รู้สึกว่าคือต้องขอบคุณที่แบบว่าทำให้แบบเทคโนโลยีแบบว่ามันแบบไวขึ้นได้ใจเราขึ้นนะครับใช่ไหมฮะคืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดเล่นไปเปิดไปโอ๊ยรอโหลดภาพประมาณ30 วินาทีนี่นานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว อ่ะ เราคงแบบหลับก่อนไหม
ค่ะ
นานแล้วนะก็คือแบบไม่ไหวนะครับก็ต้องแบบว่าให้มันแบบว่าเร็วทันใจเรานิดนึงใช่ครับ
ค่ะ โอ้โห
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นครอบครัวเดียวกันเรียบร้อยแล้ว อัปเกรดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
กับ AIS 3G 2100
ใช่แล้วนะคะพูดคุยกับคุณฤทธิ์พอหอมปากหอมคอตอนนี้เรามีเกมสนุกๆซึ่ง
ค่ะ
ฮะ
แน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับคุณฤทธิ์เดอะสตาร์
ค่ะ